สวัสดี
สวัสดีพี่น้องของปลาสุภทุกคนเอ่อมื้อนี้บ่าวภาพเพิ่นก็เอา
ปลาหมึก
ปลาเป็นเป็นปลาหมึกเนาะมาให้น้องตู่
แล้วก็
เอ่อเพิ่น
สั่ง น้องตู่สั่ง
ซื้อ <laughs> เพิ่นน้องตู่สั่งแล้วเพิ่นก็เอามาส่งให้พี่น้องเอ้ย
ตู่สั่ง ใจหลายๆเด้อมากินเบิ่ง
เออ
หาสิบห้าพันพี่น้อง
เออในราคาเป็นกันเองว่าซั่น
เป็นจังไง
<laughs> เออก็ลองกินเบิ่งน้องตู่ก็โดนแล้วบ่ได้กินปลาหมึก
ย่างไฟอ่อนๆนะเรากิน
บ่อ่อนบ่
หรือว่าเราสิอยากเห็นไปได้จ้ะ
ทอดก็ได้บ่
ได้ทางไฟ
เออ
แล้วแต่ เขาก็บ่ค่อยรู้นะมือแบบย่างไฟ
เอาข้างไฟข้างไฟแล้วก็กินได้
เขาเคยกินอยู่แบบนี้นะมันเขาจะเอาค้างไฟเลยรีบรีบ
โอ้
รีบรีบมันกิน
โอ้เพิ่น บ่ได้กินสามปีแล้วเพิ่นว่า <laughs> เพราะเพิ่นว่าเออจะได้กินของดีแล้วเพิ่นว่าเลยเขาก็บ่ฮู้
เออ
เออ ขอบใจหลายๆเด้อเอออุดหนุนมื้อหน้าคัน
ถือว่าอุดหนุนเราเนาะ
อ่านั่นใส่กัน
แซ่บสิซื้ออีกเด้อ
ห้าพัน
มีปลาหยังแหน่ปลาหวานก็มีบ่
ประมาณนี้ในรถเบิ่งบ่เบิ่งสิก็ได้
เออโหมดใดหามาเบิ่งดู
จะไม่เบิ่ง เดี๋ยวเอา
หากบ่บ่มี
<laughs> อ่า
ตัว
เงินแล้วเบิดแล้ว
ปลาวาฬก็มีปลาหมึกก็มี
ใส่กรอบนะพี่น้อง
แต่ก็สอง
อ่า
มันใส่กรอบอั่วใส่อั่ว
สี่หกเจ็ดอัวอัว
เอออั่ว อันสิบห้าคือกันอัน
อัวหวาน
หัวกับไส้กรอก
นี้ ที่หกสิบเอาลดลงเพราะว่ามันขายยากของไทยน่ะมันบอกคือไปแห่งลาวของเรา
ใช้อันใช้ปลาหวาน
ปลาวาฬนั่นแหละปลาวาฬ
ประมาณนี้นะตัวนี้เดี๋ยวเขาเขาเอามาสองอย่างคนก็ได้
เอ อปลาโถปลา
ขายนั้นได้ปลาวาฬนี่นะ
ภาพ
หาที่บ้านนะ
ตัวจากได้ตัว
อ้าวลืมเอาตัวบ่มีงามามันมีสองแบบมีตัวมีงากับตัวบ่มีงาอันนี้มีงา
ฮะ
เปลี่ยนได้บ่เพิ่นน่ะเพิ่นอยากได้อัวหวานแล้วนี่
ได้เป็นยังได้ อันนี้สิกินหลายสิได้กิน
<laughs> เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจละ
เออเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นจะกินกับข้าว
อิ่มอันนี้เพราะมันหนักมัน มันหวานหลาย มันมันดอกหวานหน่อยหนึ่งเด้อ
เออ เออ
เออเพิ่นเปลี่ยน
แซ่บ
เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนใจเลยพี่น้อง
ใจมาซั่น เอาเป็นอัว <laughs> เอาเป็นอัว
เออมื้อหน้ามื้อหน้ายังสิซื้อตัวนี้เด้อ
เออมื้อหน้า
เออไว้ให้หลานกินเพิ่นเป็นห่วงหลานก่อนเพิ่นนะแล้วเพิ่นก็อยากกินข้าวนี่แล้วเพิ่นก็จะปิ้งกินกับข้าว
ราคาสำคัญ
เออ
แต่อันนี้มันสิเหมาะกินกับข้าวเลย
ฮะบ่
อันนี้อันนี้เหมาะกินแบบกีดอกกินแบบกิน
เออ
เออแบบ
กินแก้มเราแก้ม
กินเล่นกินล่า
บ่ลุกตีเปลี่ยนอันนี้กะ
ไว้สิรุ่นนี่ราคาเดียว
เออเออบ่เป็นหยังกันนะ
แต่ไรอันนี้ขายดี
บ่
อีอวดขายดีบ่
อ่าอ่า
อันนี้บ่ค่อย
ฮะ
ฮะ
ฮะ เออเพิ่นว่า อันยอดวิวตกแล้วเพิ่นว่าได้นี่เฮ็ดได้เด้เพิ่นว่า
เอ อ
เป็นอันอีสังก็แจ้งการทางอัน YouTube
อยู่ด้วยมาบอก
ว่าสิมาสิมากันยังมาบ่ฮอดนะบ่เห็นไปถามอยู่ไปรษณีย์ก็ยังบ่เห็น
ไม่บ่ฮอด ยังบ่ได้ดอกคือยอดวิวเรายังบ่ได้เรายังสั่งรายได้บ่ถึง
โอ้แนวนั้นบ่
เดี๋ยวสิถาม เขาก็มีคนเห็นให้คือกันเดี๋ยวสิถามมาให้ถามตลอดอยู่แต่มันยังบ่ได้ง่ายของมันนี่นะ ยอดเงินเราบ่ขึ้นเลย
เออยอดวิว
ยอดเงินน่ะเดือนละ เหรียญจักเดือนเท่าไหร่แล้วเราได้ยินว่า สี่ห้าเหรียญนี่บ่ เพราะว่าสิบเหรียญมันบ่ถึงสิบเหรียญ
จักเท่าไรจำบ่ฮอดสิบเหรียญ
ยอดเงินเราบ่ขึ้นบ่มันถ้าว่าขึ้นน่ะมันบ่ได้ยาก
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันขอเนี่ยก็ขอบ่ได้เพราะยอดเงินเราบ่ถึง
เออปกติแหละเนาะยอดเงินบ่ถึงแล้วค่อยยังถามว่าอ้าวตู่ อันชื่อว่า สิบเหรียญเนี่ยเพิ่นตัดเอาหาเหรียญบัดสมมุติว่าบ่บ่มีเลยบ่มีเราบ่ได้
บ่แม่นว่าสิบเหรียญ
ฮะ
บ่ได้ตัด
ฮะ
สิบ สิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันมันกด YouTube อยู่ประเทศลาวอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์เขาตัดเอาน่ะ
โอ้
สมมุติสิบเหรียญเนาะมันสิหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หายไปหนึ่งเหรียญแต่อันนี้บ่ทันได้ตัดดอกคือเงินเรายัง ทันได้ได้นะมันยังมันน้อยแฮง
มันขึ้นมันลงอยู่เพิ่นว่า
เออมันคือมันลงขึ้นกับวิวเราวิวเราก็บ่ได้ดี
โอ
พยายามเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆแล้วก็
้
อันนั้นแหละให้มันได้วิวนะมันโป
เออ
ก็ได้เงินดอก
จักสิว่าแนวใดล่ะยอดวิวมันเฮา
<laughs>
ว่าสิเพื่อนไปหันไปนี่ก็ยัง
การ
อ่า
ทำคลิปก็บ่บ่ค่อยเด่นปานใดแน่ก็เลยเวลาวิวบ่ขึ้น
อ่าสู้ๆต่อไป
<laughs> อ่าแนวใดก็แนวใดก็
สู้นะ
ให้กำลังใจให้เด้อ
อ่าช่วยสนับสนุนเด้อ พี่น้องเอ้ยเอ่อเพื่อให้ยอดวิวของน้องตู่ขึ้นมีความคิดความเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาเพื่อให้ น้องตู่มีกำลังแรงใจสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
ฝากติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อทาง เอฟ ซี ที่ว่าเบิ่งช่องของภาพกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืมอืม อืมบ่ฝากฝากช่องให้แน่
ทางช่อง
เออเดี๋ยวสิฝากช่องให้เพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปด้วยกัน
เออ เออเออฝาก พอได้ช่วยกำลังใจน้องตู่กะ
เอาเหมือนพี่น้องเลย เอาอยู่ว่าสวยเอาเนาะ
อืมห้าสิบห้า
แล้วมันเออ
เพิ่นมาซื้อข้าว
ว่าแม่มาเอาเขา
เออ
เออมาเอาข้าว
มันมาก่อนแม่ก่อน
อืมอืมอืม
อืมได้เงินเดือนก่อนมาใช้กันยัง
มีปลาหวานมีอั่วเด้
อืม
มีน้องตู่ก็เอาอั่ว
แม่ยังบ่ได้เงินเดือน
เออ
แม่ให้คล่องอยู่เลยสิได้
เอาบ่
ค่อยเลยเฮ็ดบุญนี่ซื้อหันซื้อนี่
อ่าก็ยังว่านี่แหละ
นี่ไปแห่เฮ็ดบุญนี่
มื้ออื่นนี่แหละมื้อห่อข้าวต้มนี่พี่น้องเอ้ย
ก็นั่นแหละจังว่าบ่ได้มื้อแรกนี่ก็มื้ออื่น
ว่าไม่ใช่สิเฮ็ดมกเนาะ
มือมันพูดเลยเนาะมือที่
มื้ออื่นห่อข้าวต้มหรือมื้อ
อ๋อเนาะ มือบอก
ฮะบ่เฮ้ย
มื้อมื้ออื่นวันหยัง
มื้อวันพุธ
วันพุธมื้อฮื้อวันพฤหัสวันพฤหัสในห้องประตูมื้อศุกร์ก็สิ
อืม
วันพฤหัสได้หอเป็น
ไม่ใช่สิมกหน่อไม้อันนี้ เห็นบ่เบิ่งในคลิปก็กินแต่หน่อไม้กับปลากับไก่ เมื่อต้มแล้วแกงแกงแล้วก็ กินผักโอ้โหจังว่าว่า เอฟ ซี จังว่าว่าอ้าวว่า บ่วงกินผักกินหยังก็แซ่บแล้วเออแซ่บแล้วของมักว่ะ ผักกับผักอยู่หลังบ้านอยู่สวนว่ะ
อืม
มื้อนี้น้องตู่ว่าอยากกินมกหน่อไม้ก็เลยเฮ็ดแม่ก็เลยเฮ็ดให้ เพิ่นกินนี่ แต่ก็พอดีสิเฮ็ดอวดอันนี้มก
น้ำมันแพงๆมันไม่ใส่เป็นแสนบ่รถคลิกนี่ แสนหนึ่งแล้ว
แสนกับบ่เต็มไปถึง
คิกบ่อันนี้เฮ้ย
เออ คลิกน่ะ
อันนี้บ่ถ้าติ๊กอยากได้ฮะ อันนี้บ่เท่าไรอันนี้ป้า
เอาซื้อแปดหมื่นสอง แปดหมื่นแปดหมื่นสอง
ก็มีเอเมื่อเวียง
อืม
หักคลิกคลิกอ่าของข่อยไปซีอันนั้น
อันมีมีน้ำเสียน้ำซีเรียบร้อยบ่
ร้อยเช่าหาคือกันสีขาว
โอ้
เราซื้อให
อ๋อ
โลกขี่นี่เมื่อวันเด้อ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับใส่น้ำมันตี้จิโจกไป
ขี่ม้วนมันอันนั้น
โอ้เอฟเอฟซีซื้อให้บ่ฮะบ่
มันเปลือง โอ้
โอ้ย
นี้
ก็เบิ่งได้เฮ้ย เอฟ ซี ซื้อให้
อ่ะก็คืออันเขาหมวดเท่ามินหลอกมินลี่เด้บาจอกว่าจานหมวดลงคลิปไปหาบ้านนอกบ้านหน้าไปช่วยคนทุกข์ยากเด้ใครแน่รถวิโก้กู
เขาเขาส่งดัง
บ่แม่นบ่แม่นรถวิโก้จังยังเนาะกับบ้าบักคักๆหนึ่งแบบลุยเด้ใส่โพวกโพวินกู
บ่พวกนั้นเขาวิวสูงอยู่แล้วเงินเขาได้หลาย
อืม
เขาซื้อเองก็ได้พวกนั้น เงินพอ
เห็นบ่ฮะ
อันนี้ บ่าวภาพกะ
สิเมื่อเนาะ
<laughs> ได้กลับได้กลับแหละเนาะเอาขอบใจเด้อบ่าวภาพเด้อ
โอ้ย
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจขอบใจเอาของมา
ก่อนสิ
ส่งให้น้องตู่
อีก
มื้อหน้าปะเอาอุดหนุนได้เด้อมื้อหน้า
เออ
อ่าสิ
สิโฆษณาซอยดอก
อุดหนุนตัวใหม่อีกดอกมือนะ
แซ่บเลย
อ่าขอบใจขอบใจโชคดี
ติดตามติดต่อ โอ้ยถือเลขถือเบอร์บ่
<laughs> น้องตู่น้องตู่เพิ่นกะ ได้ อาหาร <laughs> ของแซ่บของแซ่บพี่น้องเอ้ยจังนั้นพ่อก็สิไปปิ้ง ปิ้งให้น้องตู่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องตู่กิน อืม แฮมแล้วแฮมแล้ว แฮมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ทางเบื้องนี้เด้ตัวนี้ยัง อ๋อแฮมเป็นตะกินนะ <laughs> ลองกินเบิ่ง น้องตู่พะวงก็บ่เคยกินจักเทื่อ สิเป็นอะไร แซ่บสมซื่อหรือบ่ ถึงเตาถ่าน กลิ่นหอมของ ถ่าน ขึ้นมา แฮมเป็นตะกินเนาะ <laughs> เป็นตะกินเป็นตะกิน เด็กตัวนี้ก็